สวัสดีครับ ผมฮงจาก Bridgestone Thailand วันนี้เราอยู่กันที่ร้านคอฟฟิศดีเดย์ออไทยจังหวัดลพบุรีครับ ร้านนี้ทำธุรกิจกับ Bridgestone มาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ได้รับความนิยมจากลูกค้าแถวนี้เป็นอย่างมาก วันนี้ผมจะพาไปคุยกับเฮียไก่กันครับ ว่าเขามีวิธีในการแนะนำผลิตภัณฑ์ Bridgestone และบริการลูกค้ายังไง ลูกค้าถึงติดอกติดใจขนาดนี้ ไปดูกันเลยครับ ขายดีเหมือนเดิมเลยนะครับพี่รถนี่รอเพียบเลย
ใช่ครับก็ปกติเราจะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกๆวันก็จะมีรถมารอทำไม่ว่าจะทั้งสลับยาง
ครับ
เปลี่ยนยางเติมลมเราบริการเติมลมไนโตรเจนฟรีนะครับรถที่ผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะมาแวะเติม
อ๋อไม่น่า
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่อื่นครับ
แล้วผมถามนิดนึงครับเพราะอะไรลูกค้าถึงเป็นที่นิยมในการมาร้านพี่ครับมีเคล็ดลับไงฮะช่วยแชร์ให้ฟังหน่อย
อ๋อเราพยายามอบรมพนักงานเราให้บริการที่ดี
ครับ
พูดจาดีเจอลูกค้าเราต้องมีรอยยิ้มไว้ตลอด
ช่วงนี้ผมเห็นรถกระบะมาเปลี่ยนกันเยอะเลยส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนยางรุ่นอะไรกันครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้ที่ขายดีจริงๆก็จะเป็น611อะครับ
DuraVis R611
DuraVis R611 ครับ ที่เป็นยางยอดนิยมของเราเลยครับตอนนี้ครับ
ส่วนใหญ่ feedback ลูกค้าพูดถึง611ว่ายังไงบ้างครับพี่
ก็เรื่องของความทนทานนะครับมาเป็นอันดับแรกเลยในยางรถบรรทุกที่ไม่ต้องแบกน้ำหนักมาก
ทนทาน ครับ
เป็นรถกระบะบ้าน
อือฮึ
นะครับที่ให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเบรกหยุดดีจริงๆก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาอยู่แล้วนะครับก็มาถึงก็เปลี่ยนแบบเดิมนะครับแล้วก็จะมีเป็น
ครับ ครับ ครับ
เคยไปใช้ยี่ห้ออื่นไม่ประทับใจแล้วอยากให้เราแนะนำเราก็จะแนะนำตัวที่ทนทานอย่างเช่น611ให้เขา
ทำไมถึงเลือกใช้611อะครับ
โอ้โหขี่ดีนะ เกาะถนนดีตัวเนี้ยถนนเปียกเนี่ยเอาอยู่เลยเบรกดีเลยล่ะปลอดภัยอ่ะมั่นใจอ่ะไอเราขับรถทางไกลเรื่อยไงขนของด้วยอะไรด้วย
ตัวนี้215 70 15 611 ตอนนี้ติดเลยครับ ลูกค้าชอบเพราะว่า 1 รีดน้ำดี นุ่มไม่ดังครับ อันนี้ดีบรรทุกก็ได้อะไรเงี้ยครับแบบว่าการใช้งานก็ประมาณ3 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีครับ บางทีก็ 6 ปีครับ
ยาง Bridgestone DURAVIS R611 ยังมีตัวแทนจำหน่ายอีกมากมายทั่วประเทศ และนี่คือหนึ่งร้านตัวแทนจำหน่ายของเราครับ
ยาง Bridgestone นะครับผมขายตั้งแต่ประมาณปี 1718 นะครับตั้งครับ
หนึ่ง โห18นี่ก็40กว่าปีแล้วนะครับแล้วปัจจุบันที่ร้านตอนนี้ให้บริการอะไรบ้างครับ
ครับ ร้านที่ร้านนะครับก็มีบริการเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับงานช่วงล่างงานเบรกนะครับงานแอร์รถยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ ครับ ล่าง อืม
ก็จะเป็นงาน quick service ทั้งหลายนะครับ
อ๋อแล้ว
แล้วก็หลังการขายอีกนิดนึงเราก็ตามนะครับตามลูกค้าหน่อยว่า
หลังการขายด้วย
เขาต้องมาสลับยางไหมต้องมาดูแลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ต้องแจ้งเข้าไป
อืม โอเคแล้วทุกวันนี้รถกระบะที่เห็นเนี่ยวันนี้เขามาเปลี่ยนยางอะไรกันเป็นหลักครับส่วนใหญ่
ถ้าเป็นรถกระบะนะครับส่วนมากจะเป็นยาง Bridgestone นะครับรุ่น R611 นะครับ
Bridgestone DURAVIS R611 นะครับ
ใช่ครับส่วนมาก 611 จะติดรถนะครับอย่างเช่น
ครับ
Isuzu D-Max อะไรทั้งหลายนะหรือ
ครับ
Toyota เนี่ย
ครับ
เวลาลูกค้ามาเปลี่ยนรอบที่2นะครับลูกค้าก็จะเน้นเอายางแบบเดิมเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในยางเดิมเขานะครับ
อืม ส่วนใหญ่เขาให้ความคิดเห็น feedback ไงครับยาง Bridgestone ที่ติดมา
เรื่องยาง Bridgestone R611 เนี่ยเขาก็จะ พูดถึงเรื่องความนุ่มนวลนะครับ
ครับ
แล้วก็อายุการใช้งานซึ่งยาวนานนะครับ
อืม
เพราะว่ายาง Bridgestone เนี่ยบางทีเขาใช้กันไป4ปีนะครับหรือเกือบแสนกิโลเนี่ย
โอเค ครับ
ไอตัว611เนี่ยก็ยังสามารถที่จะตอบสนองเขาได้อยู่นะครับ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมนี่เจน2แล้วนะครับผมพี่โฮมถ้านับเวลานี่ต้องมี40ปีนะครับ
เจนสองแล้ว 40 ปีแล้วเหรอครับเฮียโอ้โหแล้วร้านนี้เนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควรเลยกลุ่มลูกค้าแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประเภทไหนครับเฮีย
<laughs> ก็มีหมดนะครับผมมีรถตู้รถเก๋งรถกระบะเนี่ยทั้งในเขตอำเภอที่นี่เองนะครับ
ครับ
แล้วก็อำเภอข้างเคียงรอบๆนอกเนี่ยจะเป็นเกษตรก
อือฮึ
รชาวไร่ชาวสวนชาวนาเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมยังเคยคิดว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ยต้องใช้ยางถูก
ครับ
หลายๆครั้งเลยที่แบบว่ารถเก่าๆเนี่ยมาเนี่ยแล้วมาถึงปุ๊บก็เจาะจงเปลี่ยน Bridgestone
อืม
เท่านั้นเลย
งั้นผมขอถามเจาะอีกนิดนึงครับยาง DURAVIS R611 เฮียได้ขายบ่อยไหมครับ
โอ้ขายบ่อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเข้ามาเนี่ยแล้วเขาเนี่ยอยากจะใช้ยางที่มากับรถตั้งแต่แรกซึ่งเขารู้สึกว่ามันใช้แล้วมันทนทาน
ครับ
ก็ยอมรับเลยว่าบางคันเนี่ยใช้มา5ปี6ปีแล้วก็ถึงอยากจะเปลี่ยน
ครับ
ตั้งแต่ขายมาผมยังไม่โดนเรื่องยางเคมยังไม่โดนเรื่องตำหนิว่า
โอ้ ครับ
ใช้ไปแล้วยางมีปัญหาเรื่องยางบวมหรืออะไรยังไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นลูกค้าโอเคแล้วคนขายก็โอเค
ไอ้พื้นที่ที่ยางสัมผัสกับถนนเนี่ยมันมีอยู่ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายางที่ดีเนี่ยมันจะสามารถ สร้างความปลอดภัยได้สูงนะครับ
ลูกค้าไว้ใจให้เรามาทำงานรถเขาเนี่ยนะครับแล้วชีวิตเขาอยู่บนหลังรถหลังพวงมาลัยเนี่ยเราพยายามบอกกับลูกน้องเราตลอดเวลาว่า มันเหมือนเราต้องดูแลชีวิตเขา
เหมือนเราเข้าไปใช้บริการ ดูออกว่าคนไหนจริงใจคนไหนไม่จริงใจ ผมก็จะคิดแค่ว่าถ้าผมเนี่ยเข้าไปใช้บริการเนี่ย ผมเนี่ยต้องการอะไร แค่นั้นเลยง่ายเลยจบ
แน่นอนเลยครับเมื่อเรามีสินค้าดีแล้วถ้าเราบริการไม่ดีลูกค้าก็คงไม่ happy ถ้าเกิดงานนั้นออกมาแล้วมันไม่ perfect
ไม่ใช่ใส่ยางอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือใส่ใจกับลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลักของเราครับ
คุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่ายาง Bridgestone เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศ แม้แต่ร้านที่อยู่ไกลจากตัวเมือง เพราะฉะนั้นครั้งหน้าคุณผู้ชมก็สามารถไปเปลี่ยนยาง Bridgestone DURAVIS R611 ได้ ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับ ขอบคุณครับ
Bridgestone, solutions for your journey.